สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิวเช่นเคยนะคะ มิวพาทุกๆท่านค่ะ มาชมโครงการในเขตอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะ เผื่อว่าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพัก ใกล้ๆกับเขตนิคมอุตสาหกรรมไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าหมู่บ้านเทพประทานพร เก้า นั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะอยู่ที่ถนนโป่งสะเก็ดตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาค่ะ และก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ค่ะ แล้วก็ยังมีชุมชนนะคะ รวมถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่รายล้อมที่สามารถช่วยอำนวยความสะดวกค่ะ ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันและการทำงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมารีวิทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะเทสโก้โลตัสนะคะ ตลาดสดนะคะ หรือว่าจะเป็นโรงเรียนต่างๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าบ้านหลังนี้จะน่าอยู่กันแค่ไหนไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เป็นบ้าน หนึ่ง ชั้นนั่นเองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดค่ะ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา บ้านเลขที่ สองสามสี่ทับหนึ่งสี่ ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าพื้นที่ของในบ้านนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นค่ะจากจุดที่มิวเดินมานะคะ ก็จะเป็นห้องโถงค่ะ เปิดเข้ามาปุ๊บจะเจอโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ทำเป็นห้องรับแขกได้ค่ะ สามารถจัดวางตู้โชว์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นโซฟา วางเป็นโต๊ะสำหรับชั้นวางทีวีก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามาด้านในค่ะ ลึกเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง ห้องด้วยกันนะคะ ห้องนอนทั้ง สอง ห้องจะมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ สามารถวางเตียงนะคะ ขนาด หก ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถจัดวางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือว่านะคะจะวางเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องน้ำนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ได้มีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับห้องครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมอาหาร ซิงค์ล้างจานค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับซักล้างก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเทพประทานพร เก้า เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรบินสันบ่อวิน ขับตรงไป สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนห้วยปราบ ขับตรงไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทพประทานพร เจ็ด ขับต่อไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้ในโครงการเทพประทานพร เก้า มิวว่าเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่พักที่อยู่ใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรม สามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวกสบายค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ กับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะสำหรับ J Asset Management ของเราค่ะ ยังมีโครงการดีๆอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม หรือว่าคอนโดมิเนียมสภาพนางฟ้ารอทุกๆท่านอยู่นะคะ เอาเป็นว่า อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้ ทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราค่ะ พร้อมให้คำแนะนำคำปรึกษาและก็ขอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ